สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผมคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสาเหตุนะครับที่ปั๊มของเรา สูบน้ำบาดาลไม่ขึ้นนะครับหรือขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับพี่น้อง ครับมีอาการเหมือนกับสะอึกอย่างนี้นะครับ สาเหตุนะครับมันมาจากอะไรเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับในคลิปนี้แต่ก็อิงไปด้านวิทยาศาสตร์นิดหน่อยนะครับผม สาเหตุนะครับที่ปั๊มน้ำของเราสูบไม่ขึ้น ที่ไม่เกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับหรือว่าไม่เกี่ยวกับข้อต่อนะครับหรือว่าจะไม่เกี่ยวกับหัวกะโหลกหรือว่าฟุตวาล์วนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับผมถ้าระดับน้ำใต้ดินนะครับผม อยู่ต่ำกว่า10 เมตรนะครับจากตัวเครื่อง ปั๊มนะครับจะไม่สามารถที่จะทำการดูดน้ำขึ้นมาได้นะครับผม สาเหตุก็คือนะครับปั๊มไม่สามารถที่จะเอาชนะนะครับแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับที่กระทำต่อวัตถุนะครับ แรงโน้มถ่วงครับก็คือ แรงนะครับที่โลกกระทำต่อวัตถุนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ วัตถุต่างๆนะครับที่อยู่บนโลกครับหลุดลอยไปในอากาศนะครับ มีค่าเท่ากับ 9.81 เมตรต่อวินาทีนะครับผม ดังนั้นผมก็เลยตีกลมๆไปเลยนะครับว่า10 เมตรนะครับผมเพราะฉะนั้น ถ้าน้ำบาดาลของเรานะครับอยู่ต่ำกว่า10 เมตรนะครับปั๊มของเราซึ่งเป็นปั๊มหอยโข่งธรรมดานะครับจะดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับหรือว่าจะพูดง่ายๆก็คือยกน้ำขึ้นไปไม่ได้นะครับ หรือในบางครั้งนะครับพี่น้อง หลังจากที่ทำการเสียบปลั๊กแล้วครับน้ำจะพุ่งขึ้นมาปื๊ดหนึ่งนะครับแล้วน้ำก็จะหายไปเลยนะครับผมนั่นก็คือปริมาณน้ำครับที่สูงกว่า10 เมตรขึ้นมานะครับที่อยู่ในส่วนของท่อดูดนะครับต่ำกว่า10 เมตรลงไปนะครับน้ำไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะครับผม ครับก็เลยเป็นสาเหตุที่น้ำดูดขึ้นมาแล้วก็หายนะครับผม แล้ววิธีการแก้ไขนะครับเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับถ้าระดับน้ำของเรานะครับต่ำกว่า10 เมตร เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับผม อย่างแรกนะครับก็คือการใช้ปั๊มเจ็ตนะครับผมปั๊มเจ็ตนะครับก็คล้ายๆกับปั๊มหอยโข่งโดยทั่วไปนะครับแต่ว่าเขาจะมี2ท่อนะครับผม ท่อหนึ่งนะครับเป็นท่อดูดน้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกท่อหนึ่งนะครับผมจะเป็น ท่อที่ส่งน้ำส่วนหนึ่งลงไปนะครับ เพื่อจะทำการดันน้ำนะครับผมให้ระดับน้ำ ที่อยู่ใต้ดินนะครับ สูงขึ้นมาถึงระดับ ไม่ต่ำกว่า10 เมตรนะครับผมเพื่อที่จะให้ปั๊มได้สามารถที่จะดูด น้ำนะครับขึ้นไปปกตินะครับผม ปั๊มอีกแบบหนึ่งนะครับที่นิยมใช้ในระดับน้ำที่ลึกนะครับผมนั่นก็คือ การใช้ปั๊ม submerse นะครับผมปั๊ม submerse นะครับจะ ตัวปั๊มนะครับจะอยู่ใต้น้ำนะครับผม แล้วก็จะมีท่อนะครับต่อขึ้นมานะครับเพื่อจะส่งน้ำออกสู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็ สามารถที่จะทำให้เรา สูบน้ำนะครับที่ระดับน้ำลึกกว่า10 เมตรได้นะครับผม ซึ่ง เป็นที่นิยมนะครับในการ แก้ปัญหาน้ำบาดาลนะครับที่อยู่ลึกๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม